ถ้าเปรียบเทียบเมืองเป็นเหมือนผ้าเนาะการแต้มสีความชอบแต่ละอันน่ะมันก็คือความชอบของแต่ละคนแล้วความชอบนั้นต้องการพื้นที่ครับความชอบนั้นต้องการพื้นที่บนผืนผ้าผืนนั้น
อืม
อย่างเช่นบางคนชอบเล่นกีฬา extreme เราก็จะเห็นแบบ ramp skate เนี่ยผมรู้สึกว่าเอ้ย
อา
นี่คือหนึ่งในที่ที่มีความรู้สึกว่าถ้าหากเราชอบ เราก็มีโอกาสที่จะได้พบเจอคนที่ชอบในแบบเดียวกัน
อืม
และเราอาจจะชอบตัวเขาไปอีก ผมกล้าพูดเลยว่าการที่เราได้มีโอกาสตั้งคำถาม มีโอกาสไปงานคอนเสิร์ตหรือไปพิพิธภัณฑ์แสดงว่าเรามีหนึ่งในต้นทุนที่สำคัญมาก และเป็นหนึ่งในส่วนที่เราไม่ได้เราอยู่กลางค่อนไปทางบนแล้วในประเทศนี้คือเวลากลุ่มหนึ่งที่เราอยากจะให้รัฐให้ความสำคัญคือกลุ่มผู้ใช้แรงงานที่ เขายังพักไม่ได้เลย ถ้าหากรัฐเราให้ความสำคัญตรงนี้และเห็นคุณค่าความสำคัญของเวลามากขึ้น เราจะได้มีคนที่ออกมาใช้ชีวิต เพราะอย่างที่เราคุยกันตั้งแต่ต้นรายการแล้วว่าจริงๆแล้วความโรแมนติกไม่ใช่สิ่งที่สงวนไว้สำหรับคนโสดเท่านั้น
อืม
ไม่ใช่สิ่งที่มีไว้สำหรับคนที่ต้องหาคู่เท่านั้น
อืม
เราโรแมนติกกับตัวเองก็ได้ เราให้รางวัลตัวเอง เราชื่นชมดอกไม้ ฟังดนตรี ใช้แรงงานเสร็จขายของในตลาดเสร็จ ผมยังต้องไปเข้ากะเป็นรปภ.ต่ออีกเหลือเวลาพักแค่แบบวันละ
อือฮึ
7-8 ชั่วโมงอ่ะ มันไม่ต้องพูดถึงว่าผมจะไปตามหาความฝันอะไรด้วยซ้ำถ้ารัฐให้ความสำคัญตรงนี้ เราจะมีพื้นที่ แห่งความสร้างสรรค์พื้นที่ที่โรแมนติกเพราะจะมีผู้คนที่เข้าถึงพื้นที่นี้ได้เยอะขึ้น
อืม